เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมาแบไต๋เราได้ออกคลิปด่วนกันในเรื่องการมาใหม่ของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ชื่อว่า Threads ของ Mark Zuckerberg แห่ง Meta นะครับ ต้องบอกว่าวันนั้นสร้างปรากฏการณ์ไว้เยอะนะครับ เอาเป็นว่าณวันนี้นะครับ ถ้าเราจะมาอัปเดตอีกสักรอบหนึ่งแอปอยู่ไหนวะ เอาลบไปแล้วอะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับเปิดตัวสิ่งนี้นะครับแล้วก็สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยนะครับมีคนดาวน์โหลดแอป แล้วก็ล็อกอินเข้ามาเนี่ยมากถึง สามสิบ ล้าน user ในวันแรกวันเดียว อันนี้เป็นการสร้างสถิติใหม่ของแอปที่มีคนดาวน์โหลด และใช้งานมากที่สุดในประวัติศาสตร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็ยังทำสถิติต่อเนื่องนะครับไปทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน user ได้ภายใน ห้า วันแรกครับ ช่วงแรกๆ Threads ก็มีผู้ใช้งานเยอะมากถึงวันละ สี่สิบเก้า ล้าน user และพอ หนึ่ง เดือนผ่านไปวับตัวเลขก็กลับค่อยๆ ลดลง มีการใช้งานจากทั่วโลกเหลือเพียงวันละ สิบจุดสาม ล้านราย เรียกง่ายๆ ก็คือลดลงไป เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังมีท่าทีจะลดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ด้วยนะครับ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ Threads ใกล้ตายทุกทีทุกที หลังเปิดตัวเพียงแค่ สาม เดือน แบไต๋ Original แถลงไขวันนี้ครับ Facebook ที่อยู่ยั้งยืนยงมาถึงทุกวันนี้ยังคงมี Daily Active User หรือผู้ใช้รายวันถึงวันละ สองพัน ล้านรายครับ ในขณะที่ Instagram ของบริษัทเดียวกันเนี่ยวันละ ห้าร้อย ล้าน User นะครับ ไม่น่าเชื่อเลย Threads ที่อยู่ภายใต้ Meta Platform Incorporated กับการบริหารงานของ Mark Zuckerberg คนดีคนเดิม จะมี Daily Active User เหลือแค่วันละ สิบ ล้านรายเท่านั้นเอง ทั่วโลกนะครับ การที่ Threads ตั้งใจให้คุณลิงก์แพลตฟอร์มนี้กับ Instagram โดยการใช้ Username เดียวกัน ดึงเพื่อน ดึง follower ดึงคนกลุ่มเดิมจาก Instagram มาอยู่บน Threads ได้ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละครับ ข้อดีก่อนก็คือ มันทำให้การสมัครใช้งานง่ายเหลือเกินนะครับ แทบจะประเคนกลุ่มผู้ใช้จาก Instagram ไปอยู่บน Threads เลย เพราะว่าอะไรครับ แค่ประกาศข่าวมีปุ่มขึ้นมา ดาวน์โหลดแอปติดตั้ง กดเลือก Account Instagram มันก็ลิงก์ข้อมูลทุกอย่างมาทั้งหมด และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ Threads กลายเป็นแอปที่มียอดคนใช้งานมากที่สุดในวันแรก แต่ช่วง Honeymoon Period มันผ่านไปไวอย่างน่าตกใจครับ เพราะว่าข้อเสียของการลิงก์ Threads กับ Instagram มันทำให้เราเห็นเพื่อน เห็นดาราคนดัง หรือ Account ที่เรา Follow เนี่ยแทบจะเหมือนกันเด๊ะๆที่สำคัญก็คือเนื้อหาที่เราเห็นบนฟีดมันดันเหมือนกันไปด้วย แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับที่เราจะต้องมาตามดูสิ่งเดียวกันบน สอง แพลตฟอร์ม และนั่นก็นำไปสู่สาเหตุต่อไปครับพอ Threads เชื่อมต่อกับ Instagram และเปิดใช้งานทำให้ Threads เนี่ยเต็มไปด้วยรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอเช่นเดียวกับ Instagram ทั้งที่จุดประสงค์ในการออกแบบ Threads แต่แรกคือตั้งใจจะชนจังๆกับ Twitter นะครับ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น X Platform แล้ว ก็คือ Threads เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณพิมพ์แคปชั่นข่าวด่วน ข้อความสำคัญสั้นๆ เหมือน Twitter แต่ว่าพฤติกรรมตรงนี้ของผู้ใช้ไม่เกิดขึ้นใน Threads ครับ มันก็เลยไปขัดกับวัตถุประสงค์ในการที่จะไปแย่งชิง กลุ่มคนจาก X Platform มาได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการบังคับขืนใจให้เราต้องเปิด Account Instagram ด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าคุณอยากจะเปิด Threads เพียงอย่างเดียว คุณก็ต้องไปเปิด Instagram มาก่อน ซึ่งนั่นถือเป็นดาบสองคมเลย เพราะว่าหลายคนที่เขาไม่มี Instagram และเขาอยากเล่น Threads เขาก็ไม่สมัครไงครับสองแอปมันทับซ้อนกัน จริงๆ ประวัติศาสตร์เรื่องนี้มันคล้ายกันนะครับกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับ Google Plus Social Media จากฝั่ง Google นะครับซึ่งต้องมีบัญชี Google ก่อนคือ Gmail ซึ่งสุดท้ายนะครับแทนที่จะดึงกันส่งเสริมกันทำให้คนไม่ได้อยากมี Gmail ไม่ได้อยากใช้ Google Plus ไปซะอย่างนั้น เพราะรู้สึกว่ามันมีเจตนาแอบแฝงในการเชื่อมโยงบัญชีระหว่าง สอง แอป สอง แพลตฟอร์ม แม้วันนี้นะครับ Threads ก็จะประกาศได้ว่ามีผู้ใช้งานอยู่กว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก โดยประเทศที่ใช้งานมากสุดก็คืออินเดีย ห้าสิบสี่จุดสอง ล้านคน รองลงมาคือบราซิลครับ สามสิบหกจุดสี่ ล้านคน โดยมีตลาดอเมริกาเนี่ยมาเป็นอันดับ สาม นะครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านคน แต่ทั้งนี้ Threads ยังไม่ถูกเปิดตัวในสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เลยนะครับ ประเทศอย่างฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปนอย่างนี้ไม่ได้เล่น Threads ครับ เพราะว่า Meta เนี่ยกำลังปวดหัวหาวิธีหาช่องจะผ่านด่านกฎหมาย ดี เอ็ม เอ ที่เรียกว่า Digital Market Act ก็คือเป็นกฎหมายตลาดดิจิทัลครับที่เขาพูดถึงวิธีการควบคุมการแชร์ข้อมูลระหว่าง สอง แพลตฟอร์ม อี ยู เนี่ยเขามองการมีอำนาจเหนือตลาดของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ฉะนั้นมาร์กจะเอาข้อมูลจาก Instagram ไปแชร์ต่อใน Threads และลิงก์กันแบบนี้ไม่ได้ อีกทั้ง Threads เนี่ยยังถูกห้ามไม่ใช้ในประเทศที่มีป้อมปราการแข็งแกร่งอย่างจีนและรัสเซียด้วยทำให้ณขณะนี้นะครับ Threads สูญเสียผู้ใช้งานทั่วโลกไปค่อนข้างเยอะ คุณว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กทราบปัญหาของ Threads ที่เรากำลังเล่าอยู่นี้ไหมครับ แน่นอนนะครับเขาทราบปัญหานี้ของ Threads ดี แล้วก็เริ่มแก้เกมด้วยการเปิดแพลตฟอร์มนี้บนเว็บไซต์เมื่อปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ช่วยเพิ่ม user ได้นิดนึง แต่ก็ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในระยะยาวนะครับ จากเดิมที่ Threads เนี่ยตั้งใจจะชนกับ X หรือ Twitter เนี่ยจะฆ่ากิจการของอีลอน มัสก์เลยเพราะว่ามาร์คกับอีลอนก็ไม่ค่อยถูกกัน แต่รูปแบบแพลตฟอร์มแทบจะลอกกันมาแบบนี้ ดูเหมือนว่าจะเทียบกันไม่ได้แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นฝุ่น ขณะนี้ X มีผู้ใช้งานทั่วโลกสูงกว่า สามร้อยห้าสิบสาม ล้าน user นะครับ แล้วก็มี Daily Active User คือใช้ทุกวัน สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน user สูงกว่า Threads ไปแล้ว ยี่สิบ เท่านะครับ ยากตามทันครับ Meta Platform Incorporated จำเป็นต้องรีบปรับกลยุทธ์ของ Threads อย่างเร่งด่วน มิฉะนั้นอาจกลายเป็นแอปที่ตายได้ในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ <laughs> ผมเองยังลบทิ้งเลย